สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมา เอส พี Center Car ของเบ้งนะฮะวันนี้มาจัดรถกระบะ นะครับซิ่งอีกหนึ่งคันนะฮะเข้าใหม่เลยนะครับสำหรับวัยรุ่นพ่อแม่ All New นะห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัว All New D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า S นะครับ เป็นตัวเครื่อง ดี ดี ไอ Blue Power Cab โฟร์ เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ราคาค่าตัวนะฮะอยู่ที่ ห้าแสนห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ขอรายได้ สองหมื่น up นะฮะออกคนนี้คนเดียวจบเลย ใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ผ่อนก็จะตกอยู่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆนะครับ ใครที่สนใจใครที่กำลังมองหาอยู่ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้จบ จบเพียงแค่นะครับในคันเดียวเลยล้อแม็กเครื่องเสียง ท่อซิ่งจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจนะฮะสามารถ ติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้หรือว่า แอด ไอ ดี Line ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะเข้ามาได้ที่ร้านนะครับ เอส พี Center Car ของเบ้งนะตั้งอยู่ที่ปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบมีนบุรีกรุงเทพเปิดบริการทุกวันนะครับ ปีใหม่ก็ไม่ปิดนะครับ เราเปิดทุกวันเลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ มีรับประกันหลังการขายนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคันนี้อย่างที่บอกต้นคลิปนะ ห้าแสนห้าพัน นะครับ พี่ได้อะไรบ้างกับเจ้าตัว D-Max คันนี้ นะพี่ได้เป็นรถปีใหม่นะครับ แล้วก็เลขไมล์เพียงนะครับ สามหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ราคาเนี่ยประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้วนะครับ สองแสนกว่าบาท นะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นสีขาว ไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ โฉม All New นะครับ นี่กระจังหน้าเขี้ยวสองชั้นแบบนี้แล้ว แล้วก็คันนี้ป้ายทะเบียนนะครับ หกห้าสี่สอง เรียงสวยๆนะครับ ตัวรถการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคุณลูกค้านะครับ อย่างคันนี้จัดล้อแม็กนะฮะจัดทรงลงล้อเรียบร้อยในส่วนตัวยางนะฮะยางจะได้เป็นยาง สองห้าห้า นะครับ ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะคันนี้จะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะสัปดาห์ที่ สิบแปด นะครับล้อแม็กก็จะได้เป็นล้อแม็กลายเวลแบบนี้สวยๆเลยดิสเบรกคู่หน้านะครับ กระจกหุ้มคาร์บอน Kevlar มานะครับ อย่างเฟี้ยวนะครับนี่เลยนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าพับ manual นะฮะเบ้าเปิดเป็นสีนะครับดำแบบนี้เลยนะฮะตัวรถบางๆนะครับ ด้านท้ายติดสติกเกอร์ บี อาร์ ซี มาให้นะฮะ Racing Club นี่นะครับผมไฟท้ายนะครับ ก็เป็นไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ นะมีด้านเปิดด้านหลังจะเป็นสีนะครับดำด้านแบบนี้ ตัวนี้นะฮะเนื่องจากรถเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังไม่ได้ทำการล้างปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับนะตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับริมนี้เดิมๆนะครับน็อตเดิร์ต่างๆ ไม่มีขยับนะ เปิดให้คุณลูกค้าได้เห็นเลยว่านะครับท้ายกระบะใต้แม็กไลเนอร์เนี่ย มันไม่มีสนงสนิมนะครับ อ่านี่เหมาะสำหรับสายซิ่งเลยนะฮะติดในส่วนของ นี่ มาให้เรียบร้อยด้วยนะครับ อันนี้ก็หลายบาทอยู่นะ นะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ อ่า มาดูด้านในหน่อย นี่เลยนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะฮะ ก็ถือว่าเบาะภายในเนี่ยสวยงามนะครับ สวยงามนะ นี่เบาะผ้า นี่ด้านข้างก็มีลาย Kevlar มาให้ด้วย สี่ประตูเลยนะฮะ นี่นะครับ ติดมาให้เรียบร้อยกระจกไฟฟ้านะครับ ด้านหน้านะครับ สวยอ่ะ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากนะครับ จบนะ จบ เนี่ย ขอบประตูนะครับ ช่องแอร์นะครับ เป็นลาย Kevlar หมดเลยนะครับ นะ แล้วก็คันนี้ติดจอ Android มาให้ เก้า นิ้วนะคุณลูกค้า เดิมมันจะเป็นนะครับ วิทยุธรรมดาเองนะครับ อันนี้ติดจอ Android มาให้เกียร์ manual หก speed นะครับ นะ มีกล้องมาให้เรียบร้อยนะครับ นะที่บังแดดยังไม่แกะพลาสติกมาเลยนะฮะคุณลูกค้า นี่เลยนะครับ นะ มีตัว ตัวนี้มาให้วัดนะครับ อ่า นะครับ มีตัวนี้ก็จะเป็นวัดแบตเตอรี่ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นะ คันนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อหน่อย โอ้ ท่อแบบ ท่อซิ่งเลยนะฮะเพื่อนๆคันนี้ คือจบเลย ถ้าใครที่แบบหาแบบ รถ จัดทรงลงล้อท่อซิ่งภายในซิ่งสวยๆแบบนี้ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้จบแน่นอน นะฮะพี่ผ่อนแค่ เก้าพัน ปลายๆดูห้องเครื่อง เครื่องนะฮะเครื่องเดิมๆนะ ไม่มีการรีมง remap นะครับนะอาจจะเปลี่ยนนะครับตรงท่อเลสอะไรเพื่อความสวยงามมาให้นะครับนะ น็อตก็ตัวนี้นะครับเดิมๆนะครับ นะคันนี้รู้สึกว่า เก่าลูกค้าจะใส่นะครับฝากระโปรงคาร์บอนนะครับแล้วก็เลยมีรอยแกะตรงนี้ แต่ว่าตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับ แก้มต่างๆเดิมๆนะครับ ท่อก็จะเดินเดินตั้งแต่หัวนี้เลยนะครับ ท่อทั้งเส้นเปลี่ยนมาใหม่เลย นะครับ นี่ฝากระโปรงเดิมๆนะฮะ นะคันนี้ใครที่สนใจพี่ต้องจัดแล้วนะครับ เอาไปซิ่งเอาไปขนเงินขนทองได้เลยนะ กระบะบรรทุกได้ด้วยสี่ประตูใช้ครอบครัวก็ได้ นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเครดิตดีนะครับ ไม่มีแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้า พี่ใช้โปรโมชั่น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทออกรถได้เลยนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โลนะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ น้ำมันเต็มถัง ถ้าสนใจยังไงพี่ติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับที่ร้านได้เลย ยังไงก็ฝากด้วยกับ All New D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า S Cab โฟร์ เกียร์แมนนวลปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สามหมื่น คันนี้นะครับ ห้าแสนห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่อง เอส พี Center Car ของเบคด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะ เอส พี Center Car ของเบคก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ